สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านแล้วก็เด็กๆทุกคนนะคะ กลับมาพบกับครูเหมียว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 อีกแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ตรงกับวันพุธสีเขียวค่ะ พุธสีเขียวนะคะ วันที่ 21 ค่ะ 21 กรกฎาคม 2564 นะคะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ 3 แล้วค่ะ วันที่ 3 นะ ที่เรามาเจอกันในสัปดาห์โครงงานค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียน เรามาร้องเพลงนิ้วอยู่ไหนต่อจากเมื่อวานกันเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังเลยค่ะ นิ้ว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 ก้อยอยู่ไหนนิ้วก้อยอยู่ไหนอยู่นี่จ้าอยู่นี่จ้าสุขสบายดีหรือไรสุขสบายทั้งกายและใจ ไปก่อนละ สวัสดีนิ้ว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 ก้อยอยู่ไหนนิ้วก้อยอยู่ไหนอยู่นี่จ้าอยู่นี่จ้าสุขสบายดีหรือไรสุขสบายทั้งกายและใจ ไปก่อนละ สวัสดี นิ้วอะไรคะเนี่ยนิ้วอะไรคะนิ้วก้อยนั่นเองน้องคนสุดท้องนะคะ เรารู้จักนิ้วโป้งนิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนางแล้วก็นิ้วก้อยนะคะ ครบแล้วค่ะรู้จักกี่นิ้วคะ1 2 3 4 5 1มือมี5นิ้วถ้า2มือมีกี่นิ้วนะนับพร้อมๆกันนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มีเท่าไหร่คะ10นิ้วค่ะ แล้วภายในนิ้วของเราเนี่ยมีกระดูกซ่อนอยู่นะคะ อยู่ใต้ผิวหนังของเรา ฉันชื่อนิ้วโป้งฉันเป็นพี่ใหญ่ น้องสองไงฉันชื่อนิ้วชี้ นิ้วกลางน้องสามนิ้วนางน้องสี่น้องเล็กคนดี ชื่อนิ้วก้อยเอ่ยรักกันนะรักกันนะ พร้อมแล้วเราไปเรียนนะคะ โครงงานกระดูกดุกดิกดุกดิกวันนี้วันที่3นะคะ ไปเลยค่ะ โครงงานกระดูกดุกดิกดุกดิก ระยะที่2นะคะ พัฒนาโครงงาน วันที่3ถ้าเราไม่มีกระดูก เราจะเป็นอย่างไร โดยนางสาวสุพรรษาเกิดปราดหรือว่าครูเหมียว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 เอง สอนอนุบาล2โรงเรียนเทศบาลวัดปะโคค่ะ จากเมื่อวานนะคะ ที่คุณครูถามเด็กๆว่าเด็กๆอยาก รู้ อะไรเกี่ยวกับกระดูกบ้าง มีน้องก้าวนะคะ ตอบครูเหมียวมาว่า มีกระดูกกี่ชิ้นนะคะ เด็กๆสงสัยไหมคะว่ามีกระดูกกี่ชิ้น เดี๋ยวครูเหมียวจะมาตอบข้อสงสัยของน้องก้าวให้ฟังนะคะ ไปเลยค่ะ ในร่างกายของมนุษย์เนี่ยนะคะ ที่เจริญเติบโตเต็มที่แล้ว จะประกอบไปด้วยกระดูก 206 ชิ้นค่ะ แบ่งเป็นอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ไปดูรูปภาพกระดูกชนิดแรกก่อนเลยค่ะ กระดูกหัว กะโหลกค่ะ กระดูกสันหลัง กระดูก แขน กระดูกมือค่ะ กระดูกขา กระดูกเท้า กระดูกอก กระดูกซี่โครง กระดูก เชิงกราน กระดูกโคนลิ้น กระดูกหู เด็กๆเห็นภาพแล้วใช่ไหมคะ พอรู้บ้างแล้วใช่ไหมคะว่ากระดูกของเราอยู่ส่วนไหนของร่างกายแล้วมีกี่ชิ้น ตอบสิคะ เก่งค่ะ 206 ชิ้นนั่นเอง แล้วครูเหมียวก็ให้เด็กๆวาดภาพเกี่ยวกับถ้าเราไม่มีกระดูกเราจะเป็นอย่างไร น้องก้าวก็ส่งภาพ วาด ถ้าเราไม่มีกระดูกมาให้ดูเด็กๆเห็นไหมคะ ว่าน้องก้าว วาดภาพเป็นอย่างไร อ้าวถ้าเราไม่มีกระดูกของน้องก้าวมีอะไรคะมีเฉพาะหัวกับผม แล้วน้องก้าว มีแต่กะโหลกศีรษะแต่ว่าไม่มีกะโหลกส่วนล่างเลยใช่ไหมคะแบบนี้เรามีแต่หัวเราก็เดินเคลื่อนไหวร่างกายไม่ได้ใช่ไหมคะ แบบนี้เรา เหมือนผีกระสือกันหรือเปล่า ว้าย ครูเหมียวมีเพลงมาฝากนะคะก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาวันที่3นะคะถ้าเราไม่มีกระดูกเราจะเป็นอย่างไรนะคะไปฟังเพลงกันเลยค่ะ